สวัสดีครับ ผมนายเดชาบุญมาพาทรัพย์ครับผมเลขประจำตัวนักศึกษา หกสี่ศูนย์สี่ศูนย์หกสองหกสามศูนย์สามห้าศูนย์ ครับผม วันนี้นะครับผมจะมา present งานวิชา Human Computer Interaction นะครับผม ส่วนแรกนะครับเป็น Empathy Map นะครับผม ของแอปพลิเคชันหาช่างนะครับผม Say นะครับผม ปัญหาที่ต้องพูดนะครับ ลูกค้านะมีปัญหาน้ำยาแอร์หมดครับผม อยากทาสีบ้านใหม่ ท่อประปาเสีย think นะครับผม หรือว่าสิ่งที่คิดถึงนะครับ ลูกค้าครับคิดถึงความคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ คิดถึงความสะดวกสบายของการใช้แอปพลิเคชันนะครับผม คิดถึงคุณภาพของงานนะครับ และก็คิดถึงระยะเวลาการดำเนินงานของการดำเนินการของงานนะครับ Hear นะครับผม สิ่งที่ได้ยินนะครับ ลูกค้านะครับได้ยินรีวิวมาจากอินเทอร์เน็ตว่าอืมแอปพลิเคชันนี้นะใช้งานง่าย ได้ยินเพื่อนๆที่ออฟฟิศนะครับแนะนำให้ใช้ ได้ยินมาว่าแอปพลิเคชันเนี่ยครับมีความปลอดภัย แล้วก็ได้ยินช่างบอกรายละเอียดงานตอนกำลังทำงานอยู่นะครับผม Does นะครับสิ่งที่ต้องทำนะครับผม สิ่งที่ลูกค้าต้องทำนะครับของแอปพลิเคชันนี้นะครับคือเรียกช่างผ่านแอปพลิเคชันนะครับ แจ้งงานซ่อมวันที่ต้องการใช้บริการนะครับผมจ่ายเงินรออนุมัติงานซ่อม แล้วก็รอรับบริการอยู่บ้านได้เลยครับ Pain นะครับคือปัญหาที่เกิดเวลาที่ลูกค้าไม่ได้ใช้ระบบนี้นะครับ อาจอาจจะถูกแก้เพียงบางส่วนนะครับผมโดนโกงราคานะครับ หรือว่าช่างอาจจะไม่มาตามนัด When นะครับคือสิ่งที่จะได้รับหากใช้บริการนี้นะครับ ลูกค้านะครับสามารถนัดวันเวลาที่แน่นอนได้นะครับผมมีการตกลงราคากันก่อน เพราะว่าเราให้ชำระเงินก่อน ก่อนที่จะเรียกสร้างเรียกช่างมาซ่อมได้นะมีความสะดวกสบายครับ ใช้งานง่าย แล้วก็สามารถติดตามงานซ่อมได้นะครับผม ส่วนต่อมานะครับคือส่วนของเอ่อ user persona นะครับผม ทางเรานะครับได้เก็บตัวอย่างนะครับจากผู้ใช้สองท่านนะครับผม ซึ่งขอสมมุตินามว่าท่านแรกเป็นนายเอข้าวมันไก่ครับอายุ ยี่สิบสอง ปีนะเป็นเพศชายนะครับอาชีพฟรีแลนซ์นะครับวุฒิปริญญานะครับ สิ่งที่เขาชอบนะครับคือการสังสรรค์กับเพื่อนและก็การเล่นดนตรีนะครับผม มีความมั่นใจในตัวเองเป็นคนขยันและใฝ่หาความรู้นะครับ สิ่งที่ลูกค้าคนนี้นะครับประสงค์ที่จะใช้บริการนะครับ ก็คือต้องการเรียกช่างมาเช็คสภาพระบบไฟฟ้าภายในบ้านนะครับ และอยากเล่าทาสีใหม่บ้านนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะไปจ้างใครเขาทำนะฮะส่วนคนที่สองนะครับ สมมุติเป็นนางสาวบีข้าวหมูแดงนะครับผมเอ่ออายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับผมเป็นพนักงานบริษัทนะครับเอ่อสิ่งที่ชอบนะครับคือการฟังเพลงและการทำอาหารนะครับบุคลิกก็คือความพร้อมที่จะปรับตัวและใฝ่หาความรู้นะครับ ส่วนลูกค้าคนนี้นะครับ ประสงค์ที่จะใช้บริการก็คือ เธอเนี่ยต้องการเรียกช่างมาซ่อมระบบประปาภายในบ้านนะครับผมครับผมส่วนต่อมานะครับก็คือ user scenario นะครับ หรือว่ากรอบความคิดของแอปพลิเคชันหาช่างนี้นะครับผมลูกค้านะครับจะต้องตรวจสอบพื้นที่ให้บริการก่อนนะครับว่า On-site เนี่ยครับอยู่ในเขตให้บริการหรือไม่ครับ ถ้า อยู่ในพื้นที่ให้บริการก็สามารถแจ้งงานซ่อมนะครับ โดยว่าการแจ้งงานซ่อมนะครับ ผู้ใช้นะครับจะต้องเลือกประเภทงาน และก็กรอกข้อมูลงานเบื้องต้นนะครับ สมมุติว่างานแอร์นะครับ แล้วกรอกข้อมูลงานเบื้องต้นบอกว่าเออน้ำยาแอร์หมดอะไรประมาณนี้นะครับผม โดยที่อาจจะเพิ่มรูปภาพได้นิดหน่อยนะครับ พอแจ้งงานซ่อมเสร็จแล้วนะครับผมลูกค้านะครับจะต้องชำระเงินเพื่ออนุมัติงานนะครับ โดย อาจจะเป็นการชำระผ่านบัญชีธนาคาร หรือว่าการสแกน คิว อาร์ code นะครับ พอชำระเงินเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีใบสั่งมานะครับ โดยในใบสั่งนะครับก็จะมีเวลาที่นัดมีชื่อลูกค้ามีสถานะของงานนะครับ และก็รายละเอียดงานโดยที่ลูกค้านะครับสามารถติดต่อช่างได้โดยจะเป็นระบบแชทหรือว่า ไลน์ส่วนตัวของทางช่างได้นะครับ หรือว่าจะเป็นการโทรเบอร์ติดต่อของช่างได้นะครับผม ส่วนต่อมาที่จะพูดนะครับก็คือ Information Architecture นะครับ หรือว่าโครงสร้างคร่าวๆของแอปพลิเคชันหาช่างนี้นะครับ ผมคิดไว้นะครับว่าอย่างแรกเลยมันควรจะมีแผนที่แสดงเขตการให้บริการโดยที่เราสามารถเช็คขอบเขตการให้บริการของแอปพลิเคชันนี้ได้ แล้วก็ถ้าว่า จี พี เอส นะครับมันมันไม่ตรงหมุดนะฮะก็ให้เราสามารถแก้ไขที่อยู่ได้ ส่วนที่สองครับก็คือ notification นะครับ คือว่าอาจจะเป็นการแจ้งพวกส่วนลดต่างๆ โปรโมชั่นพิเศษอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนที่สามก็คือ history นะครับ ก็จะเป็นส่วนที่แบบเรานั้นเวลาเราดำเนินการขอ การซ่อมแล้วนะครับ มันจะได้ใบเสร็จมานะครับ โดยที่เราสามารถเช็คสถานะเช็คเลขที่ใบเสร็จเช็คเลขที่ใบสั่งได้นะส่วนต่อมานะครับก็คือส่วนของตัวแอปจริงๆแล้วก็คือหนึ่งนะแจ้งงานซ่อมครับ ก็คือให้เรานะครับสามารถเลือกประเภทงาน สามารถกรอกรายละเอียดงาน โดยที่อาจจะสามารถเพิ่มรูปภาพเพิ่มเติมได้อย่างที่ผมบอกนะครับผมส่วนต่อมานะครับก็คือระบบจัดงานซ่อมนะครับ โดยว่าอันนี้นะครับจะเป็นการเลือกวันนัดนะครับ แล้วก็confirm รายละเอียดนะครับ พอ เสร็จแล้วเนี่ยครับรวมจะเป็นการชำระเงินนะครับ โดยที่สามารถเลือก method ได้ว่าจะโอนเข้าบัญชีหรือสแกน คิว อาร์ นะครับ พอชำระเสร็จแล้วก็ออกมาเป็นใบสั่งใบสั่งก็จะเป็นรายละเอียดงานชื่อชื่อช่างมีcontact ช่างเบอร์ติดต่อ หรือว่าจะเป็นระบบ text chat อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็สถานะของงานนะครับ ซึ่งลิงก์กับระบบ history ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับเป็น setting นะครับ เอาไว้หนึ่งเลยคือแก้ไขประวัติส่วนตัว แก้ไข method การชำระเงิน สมมุติว่าเราอยากเพิ่มบัตรเครดิตอะไรอย่างนี้นะครับ แจ้งเตือนแอปพลิเคชันนะครับ แบบว่าเรา ไม่อยากให้มันเด้งเสียงดังรบกวนเราก็ปิดไป แจ้ง feedback นะครับ แล้วก็ทำปุ่ม log out นะครับผม อ่าส่วนต่อมานะครับก็คือ wireframe application นะครับผม เริ่มมานะครับจะเป็นไอ้นี่นะเป็นหน้า เป็นหน้า login นะครับผม คือเราก็ใส่ username ใส่ password ไปนะครับ แล้วกดถัดไปมันก็จะเป็นขึ้นหน้าหลักประมาณนี้นะครับผม โดยที่เรานะครับสามารถกดแจ้งงานซ่อมได้ตรงนี้นะครับ ระบบนะครับจะเช็คว่าเราอยู่ในเขตพื้นที่ให้บริการหรือไม่นะครับ ถ้าไม่ตรงหมดเราก็สามารถกดแก้ได้นะครับ อันนี้ก็คือ work order นะครับ คือคำสั่งสั่งแจ้งนะครับผม เราเลือกประเภทงานซ่อม หรือว่าก็ใส่รายละเอียดงานเพิ่มรูปภาพตรงนี้ได้นะครับผม ตรงนี้นะเป็นการ confirm นะว่าที่อยู่เราตรงไหมถ้าไม่ตรงก็ไปแก้นะครับผม รายละเอียดงานนี้วันสะดวกที่รับบริการนี้จะให้กรอกนะครับ หากท่านสะดวกวันไหนก็กรอกวันนั้นนะครับ ต่อมานะครับเป็นหน้าชำระเงินครับ หน้านี้ครับจะแจ้งรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับ ค่าบริการค่าเดินทางค่าอะไรเนี่ยครับ เรากดชำระเงินเราก็เลือก method การชำระเงิน ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บได้ สมมติว่าเลือกไปแล้วนะครับ ก็พอชำระเงินเสร็จ ก็มันก็จะเพิ่มมาว่าเราชำระเงินผ่านอะไร เวลาที่เท่าไหร่ พอเรากด confirm แล้ว มันก็จะขึ้น อนุมัติงานซ่อมเรียบร้อย พอเรากดอนุมัติแล้วมันจะขึ้นใบมันจะขึ้นเลขที่ใบสั่งซื้อใบใบสั่งมา ชื่อลูกค้าชื่อสถานะของงาน สมมุติว่าอาจจะเป็นว่างานยังไม่เสร็จหรือว่างานเสร็จแล้วนะครับ ชื่อช่างนะครับ รายละเอียดงานที่ ลูกค้าได้กรอกไปเมื่อก่อนนะครับ มีวันชำระเงินมี เวลานัดนะครับ โดยที่ เราสามารถ ดูได้นะครับว่าช่างนั้นติดต่อเราจะติดต่อกับช่างได้ยังไงนะครับคนนี้นะครับ หรือว่าเราจะสามารถแชทโทรสามารถแชทผ่านระบบของแอดก็ได้นะครับผมต่อมานะครับส่วนของประวัตินะครับ ถ้าถ้าลูกค้าได้แจ้งงานซ่อมไปเมื่อกี้แล้วครับ ตรงหน้านี้นะครับ หน้านี้คือหน้า history นะครับ มันก็จะมีรหัสซ่อมบอกอยู่นะครับผม โดยที่เราสามารถเช็คได้ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับส่วนของการแจ้งเตือนนะครับ การแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ ผมคิดว่ามันควรจะเป็นแบบว่าแจ้งโปรโมชั่นต่างๆ อะไรนานาอย่างนี้นะครับ สมมุติเช่นส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำนองนี้นะครับ ปุ่มปุ่มที่ สาม จากข้างล่างนะครับ คือปุ่มแชทนะครับ ปุ่มแชทนี้ก็เราสามารถคุยกับช่างได้นะครับผม ส่วนต่อมานะครับคือการตั้งค่านะครับ ผม โดยที่ลูกค้าครับสามารถแก้รูปโปรไฟล์ แก้ชื่อแก้นามสกุลแก้เบอร์โทรติดต่ออะไรได้นะครับผม แล้วก็จะมีส่วนของ payment method นะครับ แก้วิธีการชำระเงิน แจ้ง feedback นะครับ หรือว่าจะเป็น support นะครับ ต้องการความช่วยเหลือของแอป แล้วก็ เป็นปุ่ม log out นะครับผม ส่วนของ wireframe นั้นมีอยู่เท่านี้นะครับผม นะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับคือส่วนของ ยู ไอ นะครับผม เมื่อแอปพลิเคชัน เมื่อกดเข้าแอปพลิเคชันมาแล้วก็จะมีหน้า Login กับหน้า Register นะครับผม โดยที่ถ้าเรา Register นะครับ ก็จะมีหน้า โอ ที พี ให้กรอกนะครับ ให้เพื่อยืนยันเบอร์โทรศัพท์นะครับผม หากลงทะเบียนเสร็จแล้วก็มันก็จะย้อนกลับมาที่หน้า Login นะครับ พอเรากดเข้าแอปมาแล้ว อันนี้คือปุ่ม Home นะครับผม คือหน้าต่างหลักของแอปพลิเคชันนะครับผม เรามาเข้าเรามาเข้ากันที่การแจ้งงานซ่อมปุ่มนี้นะครับผม เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ แอปพลิเคชันนะครับจะตรวจสอบพื้นที่ให้บริการนะครับ ว่ามันอยู่ใน area หรือเปล่า โดยที่คุณสามารถกรอกที่อยู่ได้หากว่ามันที่อยู่นั้นไม่ตรงกับ จี พี เอส นะครับ เพราะว่า จี พี เอส ก็อาจจะเคลื่อนคลาดเคลื่อนอะไรได้นะครับ เราสามารถหาคุณเจอได้ง่ายอย่างไรนี่ก็เอาไว้นะครับ เผื่อว่าให้เพื่อให้ช่างนะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ เวลาเรากดแจ้งซ่อมไปนะฮะต่อมานะครับผม ส่วนของแจ้งรายละเอียดของงานนะครับผม ลูกค้าจะต้องเลือกประเภทงานซ่อมนะครับผม โดยที่ลูกค้าจะเลือกอะไรได้นะครับผม ตามที่ลูกค้าอยากแจ้งเลยครับ รายละเอียดของงานนะครับผม ก็เราสามารถระบุรายละเอียดของงานได้คร่าวๆนะครับผม อย่างเช่นสมมุติว่าถ้างานแอร์อย่างนี้นะครับผม ก็แจ้งอาจจะพิมพ์ไปบอกว่า เออน้ำยาหมดแอร์ไม่เย็นอะไรทำนองนี้นะครับผม โดยที่ลูกค้านะครับสามารถเพิ่มรูปภาพเพื่อสะดวกกับช่างได้นะครับผม ต่อมานะครับผม หน้าการชำระเงินนะครับ หน้านี้เราจะแจกแจงรายละเอียดทั้งหมดนะครับ เกี่ยวกับค่าใช้จ่าย โดยที่ลูกค้าสามารถเลือกวิธีการชำระเงินได้นะครับ สมมุติว่าผมเลือกเป็นบัญชีธนาคารนะครับ บัญชีธนาคารนี้ครับผม ลูกค้าก็สามารถเพิ่มบัญชีได้นะครับ ถ้ายังไม่มีบัญชีแล้ว ถ้ายังไม่มีบัญชี พอชำระเงินเสร็จแล้วเราก็สามารถระบุวันที่วันวันเวลาที่เราต้องการเรียกช่างมาได้นะครับผม อนุมัติหน้านี้นะครับจะเป็นการ confirm นะครับว่าเราได้อนุมัติงานซ่อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยเราสามารถตรวจสอบประวัติและเลขที่ใบจ้างได้ผ่านเครื่องหมายนี้นะครับผมที่หน้าจอหลักนะครับผม โดยเมื่อ confirm แล้วระบบจะออกใบจ้างซ่อมมานะครับ โดยเป็นรหัส เฉพาะชื่อลูกค้าสถานะของงาน ชื่อช่างรายละเอียด วันที่ชำระเงินและวันนัดนะครับ โดยที่สามารถติดต่อ โดยที่หน้านี้ครับจะมีช่องทางการติดต่อของช่างที่รับงานไว้นะฮะ สามารถกดแชทตอนนี้ได้ด้วยนะครับผม โดยที่หน้านี้ลูกค้าสามารถเพิ่มไฟล์แจ้งสถานที่แชร์หรือว่ากดรายงานนะครับ ความประพฤติไม่ดีของช่างนะครับผม หรือว่าเราจะเพิ่มรูปภาพได้นะครับ ต่อมานะครับผมคือหน้าประวัติเนี่ยครับ เมื่อเรากดแจ้งงานซ่อมไปเมื่อสักครู่นี้แล้วครับ จะมีหน้าประวัติการจ้างซ่อมมานะครับ พร้อมกับสถานะงานนะครับ ต่อมานะครับคือหน้า notification นะครับ ก็เป็นการแจ้งเตือนเกี่ยวกับโปรโมชั่นต่างๆนะครับผม อย่างสมมุติรับส่วนลดสามสิบ สามร้อยบาท KBank นะครับผม อะไรทำนองนี้ ต่อมานะครับคือหน้าแชทนะครับ หน้านี้เราจะแสดงประวัติแชทของคุณลูกค้ากับช่างนะฮะ และหน้าสุดท้ายนะก็คือการตั้งค่านะครับ โดยที่เรานั้นสามารถเลือกแก้ไขโปรไฟล์ได้ แก้เบอร์ติดต่อได้ แก้ที่อยู่ได้ ช่องทางการชำระเงินนะครับ เราก็สามารถเพิ่มได้ทางนี้เหมือนกันนะครับ การแจ้งเตือนนี้ การแจ้งเตือนอันนี้นะครับ จะเป็นการแจ้งเตือนของแอปพลิเคชันนะฮะ เผื่อแบบว่าลูกค้าไม่อยาก ไม่อยากได้ให้แบบเสียงดังรบกวนก็ปิดไปซะ หรือปิดการแจ้งเตือนทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ feedback นะครับ feedback นี้จะเป็น feedback เกี่ยวกับความเห็นสามารถติชมแอปพลิเคชันได้นะครับผม ระบบ support นะครับผม ระบบ support นี้นะครับจะเป็นระบบที่ช่วยลูกค้านะครับผม หากว่าลูกค้าส่งข้อความผ่านระบบ support นะครับ จะมีการตอบกลับภายใน แปดถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ และปุ่มสุดท้ายนะครับ เป็นปุ่ม log out นะครับผม ปุ่มนี้ครับก็ตามชื่อครับผมออกจากระบบครับ กลับมาหน้าที่ login ใหม่แล้วครับผม ครับผม ในส่วนของ ยู ไอ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับผม